สวัสดีครับ วันนี้พบผมทางช่องบอนไซพาลูกสารคาม Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาบอนไซมะพร้าวก้านส้มฟอร์มตูดมดนะครับ มายกรากให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราได้เพาะไว้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะเอา ทำการยกรากนะครับ ให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เราก็จะเอา พลาสติก พี วี ซี ออกนะครับ ผมก็จะปาดตรงพลาสติกตรงนี้ออกนะครับ เพื่อจะเอาไปใช้งานใหม่อีกได้นะครับ ลองดึงขึ้นมาขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็รากเยอะอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะตัดในส่วนของรากฝอยออกนะครับ เราก็จะตัดประมาณนี้นะครับเพราะว่า ต้นนี้มันรากก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาผ้าคลุมในส่วนของรากและกะลาไว้ ก่อนนะครับ ผมก็จะตัดประมาณนี้นะครับ เราค่อยตัดอีกทีนึง นะครับ เศษผ้าคลุมไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะ อ่ากรีดนะครับกรีดตรงส่วนของ เยื่อที่หุ้มก้านนะครับ ออก แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ สำหรับต้นนี้เราก็จะกรีดไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับการยกรากบอนไซมะพร้าวก้านส้มนะครับผมก็จะทำให้ชมประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวเช่นมะพร้าวสองหน่อมะพร้าวสามหน่อมะพร้าวสี่หน่อนะครับหรือมะพร้าว สีทองมะพร้าวสีหยกมะพร้าวพวงร้อยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตาม Facebook ที่ผมขึ้นข้างบนนี้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อตามลิงก์ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ของดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับค่าจัดส่งก็ไม่แพงผมก็ซื้อมาหลายรอบแล้วนะครับก็เลยอยากบอกต่อนะครับ สำหรับคนที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวนะครับ